เพื่อนๆส่วนใหญ่ตอนนี้ได้ฉีดวัคซีนอะไรกันไปแล้วบ้าง ฉีดยี่ห้อเดียวสองเข็มหรือฉีดไขว้กันบ้าง ครับก็อันนี้เป็นวิดีโอสำรวจ เพราะว่าช่วงนี้เริ่ม เขาเรียกอะไรอ่ะ มีข้อจำกัดมากขึ้นเกี่ยวกับการเข้าประเทศใช่ไหม แต่ก็จะยกเว้นให้คนที่ได้ฉีดวัคซีนครบ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าไอ้วัคซีนที่ฉีดในประเทศ ประเทศเราเนี่ยนะ คือ แอสตราเซเนกา ของที่ผลิตในไทยเนี่ย เขายังไม่ยอมรับ ฉะนั้นก็จะเกิดปัญหาว่าอุตส่าห์ได้ฉีดใช่ไหม เอ่อ กลายเป็นว่าคนที่ฉีดซีโนแวคกลับโชคดีกว่าซะอย่างนั้น เพราะว่าหลายประเทศเขายอมรับแล้ว ก็เลยอยากจะสำรวจนิดนึงเพื่อจะได้ หาค้นหาเนื้อหามาพูดได้ถูกว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ฉีดกันไปแบบไหนแล้ว ก็คืออย่างเช่นอาจจะใครบ้างฉีดซีโนแวคทั้งสองเข็มเลย ใครบ้างฉีด แอสตราเซเนกา ไทยทั้งสองเข็ม ซึ่งคง เกือบทุกคนคงฉีด แอสตราเซเนกา ที่ผลิตในไทยอยู่แล้วแหละ หรือใครบ้างที่ฉีดไขว้ เอ่อ ซีโนแวคหนึ่ง แอสตราเซเนกาไทยหนึ่ง หรือซีโนแวคก่อน เอ้ย แอสตราก่อนซีโนแวคทีหลัง หรือยังไง คือคนฉีดวัคซีนอื่นคงไม่ต้องพูดถึง เพราะว่ายังไงก็เขาก็ให้อยู่แล้วนะครับ แต่กลายเป็นว่า คนที่จะมีปัญหาว่าต่อให้ฉีดครบก็ยังเข้าไม่ได้ตอนนี้ก็คือคนที่ฉีดแอสตราไทย และฉีดไขว้ อ่า นะครับ ก็เลยอยากจะสำรวจนิดนึง ครับ ก็ขอให้ตอบที่คอมเมนต์นะครับ จบ